ช่วงนี้ก็รับวิบากไป <laughs> กับคุณลูกบุญธรรมนะคะ ที่จะต้องออกไป วันนั้นเที่ยงคืนค่ะหลวงพ่อ <laughs> ที่เราหลวงพ่อฟัง บอกว่าจะออกวันนี้ละ จะออกโทรศัพท์มาค่ะ ไม่เอาโทรศัพท์ไว้ ก็สงสาร เพราะว่า บางทีแกมีอะไรแกก็จะได้โทรมา ก็เลยออกไปช่วงเช้าก็ ช่วงเช้าประมาณสัก10 โมง 10 โมงกว่าเนี่ยนะคะ ก็ไปถึง บางทีก็ไปถึงเที่ยง แล้วก็ แกก็ลืมแล้วค่ะ พอไปถึงปุ๊บก็ เด็กๆเขาดูแลอยู่เขาก็ลืม เพราะว่าประมาณสิ้นเดือนนะคะ หลวงพ่ออาจจะ ต้องขอกลับมาอยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเมื่อวานนี้เริ่มกินเต้าหู้ เต้าหู้เขาเรียกว่าเต้าหู้โฮมเมดไปซื้อที่นู่นนะคะ ที่เซเว่นนะคะ มีเขาอบไว้ ทานแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ทานข้าวหลามไปหน่อยนึงตอนเช้าตอนเย็น แล้วก็ดื่มนมดื่มอะไร ก็เริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ฝึกเดินฝึกอะไรค่ะ แล้วช่วงนี้ก็ บางทีก็เหนื่อยค่ะหลวงพ่อ บางทีก็ใจท้อเหมือนกัน ต้องขับรถออกไปแล้วก็ต้องตัดไปตรงสี่แยกตรงนั้นนะคะ ตรงยูเทิร์น บางทีรถตอนเย็นนี่โอ้โหแกก็ไม่อยากให้กลับมา อยู่ก่อนอยู่ก่อน บางทีเมื่อวานนี้เข้ามาเกือบมืดอะค่ะ มาถึงตรงทางเข้านี่รีบบึ่ง <laughs> ล็อกประตูรถก็รีบบึ่งเข้ามาค่ะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นวิบากของตัวเองค่ะ แล้วสำหรับก็ตัวเองก็ช่วงนี้ก็พยายามขึ้นมา พักค้างที่ข้างบนเนี่ยค่ะ เพราะว่าต้องการที่จะทำวัดเช้าทุกวันนะคะ ก็ประทับใจทุกท่านนะคะ ที่เอาภาระในเรื่องของกสิกรรมด้วยอะไรด้วยเรื่องอาหารด้วยเพราะตัวเองก็ไม่ค่อยได้มาช่วยเลยแม้แต่โคกหนองนาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เข้าไปเลยค่ะ ส่วนเด็กๆก็ อย่างที่ ครูเอ๋พูดนะคะ ก็คือเด็กถ้าเขาไม่มีศรัทธาเขาก็ไม่เรียนค่ะ อย่างวันนั้นก็สอนก็มีอยู่4คน 4คนที่เรียนนะคะ นอกนั้นเขาก็ไม่เรียนก็แล้วแต่เขาไม่ได้บังคับอะไรเด็ก เพราะว่าก็อันนี้ก็ถ้าเด็กเขายังไม่ศรัทธาเรา ก็พยายามสอนให้เขาแบบสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้เขาเครียดในเรื่องของวิชาการมากเกินไป แต่ว่าก็พยายามที่จะให้สัมมาทิฏฐิเขาไปด้วยอะไรด้วย แต่ว่าเด็กก็เล่นกันเหมือนครูเอ๋เมื่อวานนี้ก็เขาก็เด็กก็สนุกสนานกัน <laughs> นะคะ อันนี้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สาธุ ฟังป้าบุญ ว่า พวกเราเน้น